ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียวค่ะ
ค่ะสวัสดีน้องอ้อมค่ะ อ่านะคะ อ่ะเริ่ม
วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ
กูดค่ะ มาเดี๋ยว วันนี้มีรถอะไรให้ลูกค้าดูจ๊ะ
เราก็ ตัวนี้อ่ะพี่แนะนำเลยตัวนี้ Honda อะไรเอ่ย
ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Honda นะคะ ตัว City ปี สองพันสิบสอง นะคะ ต้องบอกก่อนตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ เนี่ย Honda โลโก้ไปเลย เครื่องแค่ พันห้าร้อย เอง บอกตรงๆว่าคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน และรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ เรียนตรงๆ ไม่ต้องห่วงว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมาไหม ไม่เคยแน่นอน City ปี สิบสอง คันนี้ราคาเอาไปเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมนะคะ ไฟ นี่ไฟตัวเชฟปี สองพันสิบสอง เลยนะคะ อันนี้ตัว S นะคะ ตัวนี้จะเป็น New City อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ของเราจะให้ดูสภาพเดิมๆ แม็กตัวนี้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆทั้งสิ้น ก่อนออกจะมีขัดเครื่อง เช็ค เทสไดนะคะ ตรวจสภาพรถทุกอย่างให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่ง ให้เอาขับไปเนี่ย ไม่ต้องเอาไปแบบต้องไปเก็บงานซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่ต้องเลยนะคะ ของเราจะเก็บไปให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างหมดค่ะ เดิมหมดไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกการันตีค่ะ รถไม่มีชนไม่มีความแน่นอน การันตีด้วยบริษัทกฤษดากู๊ดค่ะ เพราะที่นี่เปิดมายาวนานกว่าสิบกว่าปี
เพราะฉะนั้นมั่นใจคุณภาพได้เลยเนาะพี่ว่าสิบกว่าปีที่เราดำเนินบริษัทมาเนี่ยคือเราส่งมอบรถดีๆให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลยค่ะตัวนี้
อ่าฮะ ใช่ ถูกต้องค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่ะ เดี๋ยวดูเปิดท้ายไหม ไม่ต้องเปิดท้ายก็ได้เนอะ เพราะข้างหลังไม่ติดแก๊สก็โล่งๆ เหมือนกัน อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ น้องอ้อมพาไปดูภายในด้วยนิดนึง
อ่า ได้เลยค่ะภายในเนาะพี่
อือหือ
เข้ามาเลย
เดี๋ยวพาไปดูภายใน
อ่าภายใน
นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งจบใหม่ หรือว่าวัยรุ่นชอบ อันนี้บอกตรงว่าวัยรุ่นชอบมาก
อืม
Honda City จะเป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้
ใช่ อือฮึ อืม
คอนโซลหน้ามีอะไรบ้างจ๊ะน้องอ้อม
คอนโซลหน้าเนาะก็มี เหมือนเดิมเลยพี่เล่นเล่นซีเล่น เอ็ม พี สาม ได้เล่นอะไรได้ปกตินะคะตัวนี้ก็ธรรมดาเป็นมีทุกอย่างเนาะที่ที่อันนั้นได้อ่าตัวเกียร์ก็เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะยังเดิมๆอยู่
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้
ใช่ภายในสีเบจเนาะตัวนี้
ใช่ ภายในสีเบจ เพราะบางทีเนี่ยรถสีดำจะเป็นภายในสีดำมันจะทึบไป
ใช่
ส่วนมากเขาจะชอบต่อภายในสีเบจมากกว่านะคะ
ไม่สีเบจ
ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยก็จะคือโอ่งโถงนะคะ การันตีแน่นอนของกฤษดากู๊ดคาร์รถไม่มีชน
ใช่แล้ว
สมรรถนะในการผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้ว
อ่า ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่นะเมื่อ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า อย่างที่แจ้งไปเนาะผ่อนต่อเดือนก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมพี่ประมาณ
ใช่ ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น่เองนะคะ
ใช
ผ่อนต่อเดือนแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองเนาะ
อือหือถือว่าอันนี้เลยพี่ครบคุ้มอ่ะ
อ่ะ ใช่ถูกมากจริงๆ เพราะบอกแล้วว่าชั่วโมงนี้นะคะ
ใช่
ใครๆก็อยากลดได้รถที่เอาไปใช้เป็นส่วนตัวไม่อยากขึ้นรถสาธารณะเพราะว่าหนึ่ง
อ่า สาธารณะกลัว
ระแวงไปหมดเลยว่าเฮ้ยจะติดโรคไหมหรือว่าอะไรไหมนะคะ
ใช่
ทุกคนระแวงหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นทางกฤษดากู๊ดคาร์ออกนโยบายมาว่ารถทุกคันปรับราคาให้หมดทุกคนถือว่าช่วยช่วยกัน
ให้หมดเลยอืม
ไม่ต้องห่วงเลยเราให้คุณลูกค้าออกรถศูนย์บาทแน่นอนนะคะผ่อนอีกทีอย่าลืมย้ำอีกทีนึงกี่เดือน
ใช่แล้วค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งเลยก็คืออีกสามเดือนนะพี่ค่อยผ่อนอีกทีหนึ่งเลยอ่ะอีกสามเดือนค่อยผ่อน
อืม